พามาดูอัศจรรย์ นั่งเชียร์กีฬาสมัยโซเวียต สมัยโซเวียตดูแท่นแข็งแรงมาก รัสเซียกว้างเนาะงบประมาณมันไม่ทั่วถึงน่ะ ถ้าให้งบประมาณนี่ต้องแบ่งกันไปทั่วประเทศน่ะ สิ่งไหนที่ ที่เขา พอจะซ่อมแซมเขาก็ซ่อมสิ่งไหนที่ใช้งานได้เขาก็ไม่ซ่อมแซมใช้งบประมาณเยอะ คิดดูอัศจรรย์สมัยโซเวียต <laughs> น่าจะสมัยนู่นละมั้ง เลนินละมั้ง <laughs> หรือไม่ก็สตาลิน หรือไม่ก็อาจจะสมัย ก่อนปูตินอ่ะประธานน่ะไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ สนามกีฬาตรงนู้น จุดตรงนู้นเป็นจุด เหมือนกับเครื่องออกกำลังกายจักรยานวิ่งอะไรงั้นน่ะเนี่ยนี่ อันนี้เพิ่งเอามา ทำเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำเปลี่ยนชุดกีฬาเวลาเขามีแข่งกีฬากัน นี่ก็รถประจำตำแหน่งเรา บี เอ็ม ดับเบิล <laughs> สเตอร์ ประเทศรัสเซียเขาทำจักรยานยี่ห้อสเตอร์ ตอนเย็นนะคนเยอะตอนนี้ นักเรียนเพิ่งเลิกเรียนเนาะเขาก็ทำงานกันวันนี้วันศุกร์ด้วย ถ้าวันเสาร์อาทิตย์น่าจะมีเด็กผู้ชายมาซ้อมฟุตบอลกันอะ สนามกีฬากลาง ประจำหมู่บ้าน ประจำอำเภอ เมื่อกี้เห็นเว็บเว็บ เขามาสร้าง เขามาทำที่เล่นเด็กเล็กเล่นใหม่นี่ นี่ ที่เด็กเล็กใหม่ปีนี้เองนี่ยังใหม่ๆกิ๊กอยู่เลย ที่รัสเซียกว้างเนาะเขาจะทำอะไรก็ได้นะมันใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่โตมโหฬารรัสเซียทางนั้น ที่ดินเขาก็ขายให้ประชาชนปลูกบ้านไม่ได้แพงนะ แต่ว่า เวลาขอแก๊สอ่ะขอแก๊สมาลงเข้าบ้านอ่ะ มันจะเป็นท่อเนาะเหมือนท่อ น้ำประปาถ้าเปรียบไปเนาะมันจะต้องมีทุกบ้านไงประเทศที่มีหิมะจะต้องมีท่อแก๊สต่อท่อมาไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ถัง ถังแล้วก็พอหมดแล้วก็ไปเติมเหมือนเหมือนโซนเอเชียไม่ใช่ไงประเทศเขาไม่หิมะไง พอหนาวแล้วเขาจะต้องเปิดฮีเตอร์ เวลาไปขอแก๊สมาลงอ่ะ ขอทางรัสเซียน่ะ ถ้าเป็นเนี่ยบ้านนอกบ้านนอกที่จังอำเภอ นี่อยู่อ่ะสามแสนรูเบิล คิดดูแล้วกัน ซื้อเอาแก๊สมาแค่ขอแก๊สมาลงอะแพงกว่าซื้อที่ดินเนี่ยบางทีที่ดินเนี่ยประมาณสัก ไร่อย่างเงี้ย ไร่หนึ่งอ่ะเจ็ดพันบางทีไม่ถึงหมื่นอ่ะ แต่ว่าแพงตรง ต่างจังหวัดยิ่งถูกไม่แพง ถ้าซื้อไร่ทำบ้านนะ แต่ถ้าซื้อบ้านมือสองเนี่ยสมัยโซเวียตที่เขาขายบ้านพร้อมที่ดินก็จะมี บางคนก็มีที่ดินหนึ่งไร่บางคนก็มีที่ดินสองไร่บางทีก็มีที่ดินครึ่งไร่บางคนที่ดินที่ดินหนึ่งงานสองงานแล้วแต่ตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะ ว่าเขาจะให้มากน้อยแค่ไหนถ้าตำแหน่งเยอะหน่อยก็ให้เยอะหน่อย ตามขั้นกันไปเนาะตามธรรมเนียม ก็มือสองเขาจะขายบ้านพร้อมที่ดินแต่จะเป็นบ้านโหเก่าอะโซเวียตเนี่ยแต่ก็ทำปูนหนาความหนาของผนังเนี่ย ก็ เท่าที่ดูในเว็บที่เขาขายที่รัสเซียนี่นะอยู่ต่างจังหวัดที่อำเภอที่นี่อยู่เนี่ย ตั้งแต่ เกือบล้านถึงหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านถ้าบ้านที่เขาแบบสร้างใหม่ทำนู่นนี่นั่นเนาะมันสวยเขาก็ขายแพงห้าล้านก็ยังมีเลยนะที่อำเภอที่เนี่ย แต่มันจะบอกตรงนะคนที่เขามีเงินที่นี่นะส่วนมากจะเป็นคนทำ ทำไร่การเกษตรอ่ะเขาโหบางคนมีเป็นหมื่นๆไร่นะ งานโรงงานที่อำเภอที่นี่อยู่นะไม่มี คน ที่นี่แทบไม่มีงานทำกันอ่ะมี ก็ทำการเกษตรเอ่อมีงานก็เออไปทำผู้ชายก็ไปทำกับการเกษตร การเกษตรที่เป็นลูกจ้างเขาอ่ะอยู่ในฟาร์มอะครับแท็กเตอร์ซ่อมนู่นนี่นั่นเนาะ ผู้หญิงบางส่วนก็ไปทำงานตึกข้าราชการเขาก็ต้องมีความรู้กันเนาะ มันไม่ได้ มีมากมายขนาดนั้นก็เหมือนบ้านเราตึกมันก็รับไม่กี่คนเนาะ คน ที่เหลือนั่นๆเขาก็ไปทำงานที่มอสโกกันนะ ค่าครองชีพสูงเงินเดือนมันก็เยอะตามลำดับไปเหมือนบ้านเราอะ เหมือนกัน ทั่วโลกอะ พาดูวนวนวนรอบตัว วันนี้เราก็พามาดูสแตน นั่งเชียร์กีฬาสมัยโซเวียต